เด็กๆ พบกันที่เก่าเวลาเดิมอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูสุปราณีมีเรื่องไตรยางศ์มาให้นักเรียนเรียนรู้กัน เด็กๆทราบไหมคะว่าไตรยางศ์มันคืออะไร เราเคยเรียนมาแล้วในชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 และประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ เด็กๆบางคนก็จำได้ บางคนก็ยังจำไม่ค่อยได้ เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ เรามาทบทวนคำว่าไตรยางศ์พร้อมๆกันเลยนะคะ ไตรยางศ์ก็คือการแบ่งพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวออกเป็น 3 ส่วน ซึ่งเราเรียกว่าอักษรสามหมู่นั่นเอง โดยอักษรสามหมู่ประกอบไปด้วย อะไรบ้างเอ่ย ค่ะ ถูกต้อง 1 อักษรสูง เมื่อมีอักษรสูงตามมาคืออักษรอะไรลูก อักษรกลาง แล้วก็สุดท้ายอักษรต่ำค่ะ นะคะ ถ้าเราสังเกตการออกเสียงอักษรสูง เสียงมันจะขึ้นจมูกนะคะ ลองออกเสียงขอไข่พร้อมกันสิคะ ขอ ขอ สังเกตไหมคะ ขอมันเสียงมันจะหวนหรือวนไปทางจมูกเรานิดหน่อยนะคะ พอมาอักษรกลาง อักษรกลางมันก็ระดับตรงกลางออกมาตรงๆเลยค่ะ นะ เช่นคำว่ากอ ออกเสียงกอสิคะลูก กอ กอ เห็นไหมคะ นะ อยู่ตรงกลางเลยนะคะ ส่วนอักษรต่ำ ชื่อมันก็บอกแล้วว่าต่ำ ในเมื่อต่ำปั๊บ เสียงมันก็ต่ำลงมาในลำคอค่ะ ออกเสียงได้ยากกว่าคนอื่นนะคะ เช่นคำว่าคอ ออกเสียงคอสิลูก คอ คอ หนูสังเกตไหมคะ คอจะอยู่ล่างสุดนะคะ เราเรียกว่าอักษรสามหมู่ สูงกลางต่ำนะคะ นะ หรือคุณครูสุปณีมักจะเคยสอนเด็กๆว่าบรรทัด3เส้น นักเรียนเคยเรียนดนตรีบรรทัด5เส้น แต่ครูสอนบรรทัด3เส้น บรรทัดเส้นต่ำสุดคือบรรทัดอักษรต่ำ ตรงกลางคือบรรทัดอักษรกลาง และตรงสูงคือบรรทัดอักษรสูงค่ะ พอเรารู้จักหน้าตาอักษรสูงกลางต่ำแล้วนะคะ เราจะดูกันต่อไปซิว่า เอ๊ะ แล้วทราบไหมเนาะว่าเราแบ่งมันเพื่ออะไร อยู่ๆทำไมเขาต้องมีเหตุผลอะไรเนาะ เอาอักษร 44 ตัวมาแบ่งเป็น3ส่วนหรือ3หมู่เนี่ย เด็กๆลองอ่านพร้อมกันนะคะคำตอบก็คือการแบ่งอักษรเป็นสามหมู่ก็เพื่อประโยชน์ในการนำไปผันคำ เมื่อเราผันคำปั๊บเราก็จะเกิดคำใหม่ขึ้นมาใช้นะคะคำบางคำที่ผันแล้วมีความหมายก็เอามาใช้คำบางคำผันแล้วไม่มีความหมายเราก็ไม่นำมาใช้นั่นเอง นะคะดังนั้นการผันอักษร นะคะจึงเป็นการสร้างคำใหม่ เราจะผันอักษรได้เราต้องแบ่งอักษรออกเป็น3หมู่เสียก่อนก็เพราะว่าอักษรแต่ละหมู่มันมีความสามารถในการผันคำได้แตกต่างกันค่ะ นะคะ อักษรบางหมู่ผันได้ไม่ครบ5เสียงอักษรกลางผันได้ครบ5เสียงอย่างเงี้ย นะมันจะวนไปวนมาเพราะฉะนั้นเราจึงต้องแบ่งอักษรออกเป็น3หมู่เพื่อประโยชน์ในการผัน นะอักษรไหนผันไม่ครบเราก็จะมีการเอาอักษรหมู่อื่นไปช่วยผันให้มันครบ5เสียง ฟังแล้วยังงงใช่ไหมคะเอาเพื่อคลายข้อสงสัยคลายความงงของนักเรียนเราไปดูคลิปของครูวันธนาพาหนูเก่งไปพร้อมกันเลยค่ะ ศึกษาให้ดีนะคะถ้าดูแล้วหนูจะไม่งงแต่ดูแล้วหนูต้องจำให้ได้ มีปากกาดินสอกระดาษเอาขึ้นมาจดเทคนิคต่างๆของครูวันธนาพร้อมกันเลยค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเชิญพบกับครูวันธนาได้เลยค่ะ
อักษรสามหมู่คืออะไร ทำไมมันจำยากจัง วันนี้ครูวันธนาพาหนูเก่ง จะพาหนูมาหาเทคนิคในการจำอักษรสามหมู่ค่ะ มันจะไม่ยากอีกแล้วสำหรับพวกเรา อักษรสามหมู่มีอักษรกลาง อักษรสูง อักษรต่ำค่ะ ทำยังไงเราถึงจะจำได้ มาดูกันเลยค่ะ อักษรสามหมู่มีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าไตรยางศ์ค่ะ เรียกว่าไตรยางศ์ก็ไม่ผิด เรียกว่าอักษรสามหมู่ก็ไม่ผิดนะคะ เรียกได้สองชื่อเลย แล้วไตรยางศ์หรืออักษรสามหมู่เนี่ย เขามีรากฐานมาจากคำว่า ไตรค่ะ ไตรหมายถึงสามและก็มีรากฐานมาจากคำว่า องค์ด้วย องค์หมายถึงส่วนหรือด้าน ดังนั้นไตรยางศ์จึงแปลรวมกันได้ว่าสามส่วนค่ะ ใช้เป็นชื่ออักษรสามหมู่ได้แก่ อักษรสูง อักษรกลาง แล้วก็อักษรต่ำ อักษรสูงจำให้แม่นนะคะ อักษรสูง อักษรกลาง แล้วก็อักษรต่ำค่ะ มีความหมายว่าสามส่วนนะคะ ไตรยางศ์หรืออักษรสามหมู่มีคำความหมายว่าสามส่วนนะคะ งั้นเรามาทำความรู้จักกับอักษรสูงกันก่อนเลยค่ะ อักษรสูงมีทั้งหมด 11 ตัวนะคะนักเรียน มีตัวอะไรบ้าง ขอไข่ ขอขวด ชอชิง ถอฐาน ถอถุง ผอพึ่ง ฝอฝา สอสาลา สอฤาษี สอเสือ หอหีบ โอ้ย ทำยังไงจะจำได้ 11 ตัวเนี่ย มีเทคนิคค่ะ เทคนิคในการท่องจำก็คือ ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน นะคะ เทคนิคการจำอักษรสูงก็คือ ผี ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ฉัน โอ้ มีผีมาฝากถุงข้าวสารให้ฉันด้วย ผีก็คือผอพึ่ง ฝากก็คือฝอฝา ถุงก็คือถอถุงถอฐานนะคะ ข้าวก็คือขอไข่ขอขวด สารก็คือสอเสือ สอสาลา สอฤาษีค่ะ ให้ก็คือหอหีบ ฉันก็คือฉอชิงค่ะ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันทำไมเนี่ย ฉันจะต้องจำอักษรสูง ต้องมีผีตัวหนึ่งยื่นถุงข้าวสารมาให้ฉันเหมือนในรูปค่ะ หรืออีกวิธีจำวิธีหนึ่งก็คือ มีทริคคือสอเสือเป็นอักษรสูงค่ะ นี่คือ เทคนิคในการจำนะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ การเรียนรู้อักษรสูงจากคุณครูวันธนาไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คุณครูวันธนาสอนเทคนิคการจำให้เด็กๆแล้วนะคะ เอ๊ะเด็กๆของครูสุปนีจะจำได้ไหมเนาะ เอาละเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าเด็กๆจำได้หรือเปล่า เรามาช่วยกันวิเคราะห์ชุดคำต่อไปนี้นะคะว่าคำไหนเป็นอักษรสูงบ้างคำไหนที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรสูง เด็กๆพร้อมแล้วยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูคำชุดที่หนึ่งเลยค่ะ หนังสือ กระเป๋า โรงเรียน เด็กๆลองช่วยกันวิเคราะห์สิคะคำไหนเป็นอักษรสูงเอ่ย ได้ไหมเอ่ย ติ๊กตอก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 เร่งมือหน่อยเร็ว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 เอาเทคนิคมาใช้สิลูก ได้ไหมคะ โอเคค่ะหลายคนได้แล้วนะคะตอบพร้อมกันสิคะคำว่าอะไร คำว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะคำว่าหนังสือ วิธีสังเกตง่ายๆสังเกตยังไงลูก อ้าวครูวรรณนาบอกว่าไงคะ อักษรสูงจำว่าไง ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ฉัน หนูมาดูซิคะว่าหนังสือมีผีฝากถุงไหมคะ มีผีไหม ไม่มี ฝากไม่ใช่ ถุงก็ยังไม่มี ข้าวขอไข่ก็ไม่ใช่ สารสอเสือก็ไม่ใช่ อุ้ยมีสอเสือตรงสือใช่นะคะหนึ่งตัวละ ให้ละคะลูกอ้อหนังหอหีบไหมคะ เพราะฉะนั้นคำว่าหนังสือมีหอหีบกับสอเสือจึงเป็นอักษรสูง ถูกต้องเลยค่ะเก่งมากนะคะอ่ะเรามาดูคำชุดที่สองดีกว่า พร้อมนะคะ ยะลา สงขลา นราธิวาส อ้าวใครได้แล้ว ตอบเลยค่ะตอบเลย ข้อนี้ง่ายดูลูกน้องง่ายง่ายยะลาใช่ไหมยะลาใช่ไหมคะดูซิดูซิมีผีไหมยะลา ไม่มีผี ไม่มีฝาก ไม่มีถุง ไม่มีข้าว ไม่มีสาร ไม่มีให้ ไม่มีฉัน เพราะฉะนั้นยะลาไม่ใช่แล้วลูก มาดูคำต่อไปสงขลาใช่ไหมคะ สงขลาสงขลาสงสงกับสาร สงขลาสงสาร สอเสือเหมือนกัน ก็เป็นอักษรสูงขลาแล้วลูก ขลาข้าวขลาข้าวเห็นไหมคะ สงขลาก็เป็นสอเสือกับขอไข่ เป็นพยัญชนะต้น ถูกต้องแล้วนะคะคำนี้ต้องเป็นสงขลานะคะอ่ะเพื่อความมั่นใจของนักเรียนเองคำชุดสุดท้ายมาดูพร้อมกันเลยค่ะคำนี้โอ้โห เช้าเช้าหิวแล้วครู บะหมี่ เย็นตาโฟ ผัดซีอิ๊ว เอาคำนี้คิดเอง คิดเอง คุณครูไม่แนะละคิดเอง ใครได้แล้วเก่ง ใครได้แล้วอุบอิบเอาไว้ลูก เดี๋ยวครูเฉลยพร้อมกัน อุบอิบเอาไว้คำว่าอะไรคะคำว่าอะไร ถูกต้องค่ะคำว่าผัดซีอิ๊ว ผัดก็คือผีเห็นไหมลูกนะคะ ผีแหละเห็นไหมคือพยัญชนะต้น เป็นอักษรนะคะคำว่าผัดเป็นพยัญชนะต้น และเป็นพยางค์แรกเป็นเสียงแรกของคำผัดซีอิ๊วจึงเป็นอักษรสูงนะคะ อักษรสูง เป็นไงคะไม่ยากเลยใช่ไหมอ่ะถ้าไม่ยากเรามาดู กิจกรรมต่อไปค่ะ ลับสมองลองปัญญากันดีกว่า โดยครูจะให้เด็กๆเติมคำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรสูงในช่องว่าง จากคำพังเพยที่ครูกำหนดให้ต่อไปนี้นะคะ พร้อมกันเลยนะคะ เด็กๆคำพังเพยคำที่หนึ่งน้ำนิ่ง จุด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 ลึก เติมอะไรดีเนาะลึกลึกลึกน้ำนิ่งทำไมมันลึกเนาะเติมสิคะคำว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะคำว่าไหล ไม้มาลายหอหีบลอลิงไหล น้ำนิ่งไหลลึกนะคะคำที่สองงม จุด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  ในมหาสมุทร งมอะไรดีคะลูกอักษรสูง งมปลาได้ไหมลูกปลาได้ไหม ปลาปอปลาเป็นอักษรหรือเปล่า อักษรสูงใช่ไหม อ่ะก็ไม่ใช่ งมอะไรดีคะ งมอะไรดีคำพังเพย ถูกต้องค่ะ ในมหาสมุทรนะคะ
เข็ม
ชุดที่สามปากว่าตา ดอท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 ดอตาอะไรดี พูดอย่างทำอย่างเขาเรียกคนปากว่าตาเลยนะคะลูก ถูกต้องค่ะตาขยิบนะคะ คำพังเพยต่อไปนี้คงได้ยินกันบ่อยๆนะคะ ชุดที่สี่คำว่าดินพอก ดินพอกอะไรคะสำหรับคนที่ชอบสะสมงานหมักหมมงานเขาเรียกว่าดินพอกอะไรลูก ถูกต้องค่ะดินพอกหางหมูนะคะ คำพังเพยคำที่ห้า น้ำดอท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 ไว้ในน้ำดอทดอทดอทไว้นอก น้ำอะไรคะ โอ้โห เก่งจังเร็วจังตอบได้เร็วมากนะคะ น้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอก ชุดที่หก วัว วัวมันไปไหนแล้วเราค่อยมาล้อมคอก วัวอะไรคะลูก วัวหายล้อมคอกค่ะ สุดท้ายอันนี้ยากนิดนึงอาจจะไม่ค่อยเห็นกัน ไปป่า อะไรเว้ยไปป่า คนไปป่าได้ไหม คนไปป่าดิบได้ไหมลูก ถ้าคนเป็นคอควาย คอควายใช่อักษรสูงไหม ไม่ใช่ อักษรสูงมีอะไรบ้าง ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันนะลูกเนาะ ลองดูซิอะไรดี อะไรดีคะ ใครไปป่าช้า ใครไปป่าช้า ลูกใครไปป่าช้า ถูกต้องค่ะผีไปป่าช้า แสดงว่านักเรียนพอจะเข้าใจแล้วนะคะ คำที่เอามาเติมนั้นจะต้องเป็นอักษรสูงนะคะ โอเคค่ะ หวังว่าเด็กๆคงเล่นกิจกรรมตรงนี้ทำให้นักเรียนเข้าใจอักษรสูงนะคะ เมื่อเข้าใจอักษรสูงแล้ว เราลองมาดูอักษรกลางสิลูกอักษรกลางเป็นอย่างไร เราไปชมคลิปวิดีโอของครูบรรณาเรื่องอักษรกลางพร้อมกันเลยค่ะอาเชิญเลยค่ะนักเรียน
ต่อไปอักษรกลางนะคะ อักษรกลางมีทั้งหมด 9 ตัวค่ะกอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า ดอชฎา ตอปะตัก บอใบไม้ ปอปา ออ่างค่ะ มี 9 ตัวค่ะ มาดูเทคนิคการจำอักษรกลางกันเลย เทคนิคในการจำนะคะ ดูรูปเด็กคนนี้น่าสงสารมากค่ะ โดนไก่จิกตายอยู่บนปากโอ่งด้วย โอ้โหทำไมไก่ใจร้ายจัง อ้าว จำอย่างนี้ค่ะ ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง ไก่ก็คือกอไก่ กอไก่นะ จิกก็คือจอจานค่ะ เด็กก็คือดอเด็ก ดอชดานะคะ ตายก็คือตอเต่าตอปะตักค่ะ บนก็คือบอใบไม้ ปากก็คือปอปา โอ่งก็คือออ่างค่ะ เพราะฉะนั้นหลักการในการจำอักษรกลางก็คือ ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งจำรูป
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ จะเห็นว่าการจำอักษรกลางไม่ยากเลยนะคะ คุ้นปากเด็กๆมากเลย ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง อักษรกลางเป็นอักษรพื้นฐานที่เด็กๆเรียนรู้กันมาต้องนานแล้ว เพราะฉะนั้นครูสุปนีจะไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะคะ เราจะมาเล่นปริศนาคำทายกันเลยดีกว่า ใครที่คิดออกรีบตอบมาเลยนะคะ ขอย้ำนะคะคำตอบของครูต้องเป็นคำในอักษรกลางเท่านั้นนะคะ จึงจะถูกต้อง ปริศนาคำทายข้อที่1คุณครูจะถามว่า เป็นสัตว์เลื้อยคลาน ที่ชอบอาศัยอยู่ตามผนังบ้าน โดยชอบจับแมลงกินเป็นอาหาร มันสามารถปรับสีผิวของตัวมันเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ ช่วยกันตอบสิคะ สัตว์นั้นคืออะไร เป็นสัตว์เลื้อยคลานมีสี่ขานะคะ บางคนก็รัก บางคนก็เกลียดนะ แต่ข้อดีของมันคือกินแมลงเป็นอาหารนะคะ มันจะส่งเสียงร้องนะคะ บางคนก็เอามาใช้เป็นการทักทายนะคะ ตอบได้ไหมเอ่ย เลี้ยวอยู่ข้างฝาบ้านเราลองมองสิข้างฝาบ้านเราคือคำว่าอะไรคะ แน่ๆ มีคนตอบได้แล้ว อะไรนะอีกทีสิ ถูกต้องค่ะ จิ้งจกค่ะ จิ้งจก จอจาน จิกจิก จิ้งจกนะคะ เป็นอักษรกลางถูกต้อง โอ้เก่งนะเนี่ย เด็กๆเก่งมากเลย เอามาดูคำถามที่สองดีกว่า ปริศนาคำทายที่สองนะคะ อันนี้เด็กๆย้อนไปถึงตอนอนุบาลเนอะลูกเนาะ เป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง มีทั้งสี เขียว สีแดง นะคะ เป็นผลไม้ที่แม่เลี้ยงใจร้าย นำมาใส่ยาพิษให้สโนไวท์กิน จนสโนไวท์ตาย นึกออกไหมคะ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย นึกออกไหม นึกออกไหมคะ ผลไม้ชนิดนี้เรียกว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะ แอปเปิล เก่งมากนะคะ เห็นไหมไม่ยากเลยอักษรกลางไม่ยาก เพราะฉะนั้นเด็กๆมาช่วยครู พิจารณา สำนวนต่อไปนี้นะคะว่า สำนวนที่ครูเอ่ยต่อไปนี้ มีพยัญชนะต้นที่เป็นอักษรกลางกี่คำและคำว่าอะไรบ้าง ดูสำนวนที่หนึ่งนะคะ ปากเป็นเอก เลขเป็นโทลองมาดูสิคะลูก ปากเป็นเอก เลขเป็นโท อักษรกลางกี่ตัวเอ่ย มีไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งตรงไหนบ้าง ดูสิคะลูก ดูสิ ตรงไหนคะ เป็นไก่ เป็นเป็ด นะ เป็นปากบ้าง มีไหมคะ มีไหม โอเคค่ะ มีกี่ตัวคะลูก มี4ตัว มีคำว่าอะไรคะ ปาก ปอปา เป็น ปอปา เอก ออ่าง เป็นอีกก็ปอปา อันนี้ง่ายนะคะ มีอยู่4คำนะคะ เอาอันที่สอง สำนวนที่สอง กิ่งทองใบหยก กิ่งทองใบหยก มีพยัญชนะต้นที่เป็นอักษรกลางกี่ตัวคะลูก กี่ตัวคะ ถูกต้องค่ะ 2ตัว มีคำว่าอะไรบ้างลูก คำว่ากิ่งกับคำว่าใบ ถูกต้องนะคะ อ่ะ ชุดที่3 กระต่ายตื่นตูม ดูสิลูก มีอักษรกลางกี่ตัว กระต่ายตื่นตูม มีไก่ไหม ไก่มีแล้ว กระ มีตายไหม ตายก็ตาย มีค่ะต่อเต่า โอ้ มีต่อเต่า3ตัวเลย มีตาย มีตื่น มีตูม มีกระต่ายตื่นตูม สรุปแล้วสำนวนนี้มีอักษรกลางกี่ตัวเลยลูก 4ตัวเลย ใช่ค่ะ ถูกต้อง อ่ะ สุดท้าย สุดท้าย ปืนผาหน้าไม้ ดูสิคะ มีอักษรกลางกี่คำ กี่คำเอ่ย โอ้ คำนี้ง่าย ข้อนี้ง่าย มีนิดเดียว คือคำว่าปืน มีแค่1คำเท่านั้นนะคะ เห็นไหมคะลูก ไม่ยากเลย ถ้าเราตั้งใจเรียน ตั้งใจฟัง แล้วทำกิจกรรมร่วมกับคุณครูทุกครั้ง หนูจะเข้าใจในเรื่องที่คุณครูทุกท่านสอนนะคะ คราวนี้เพื่อเป็นการยืนยันว่าเด็กๆเข้าใจเรื่องอักษรสูงและอักษรกลาง คุณครูมีเกมให้นักเรียนเล่น นักเรียนลองคิดให้ดีนะคะ นะคะ เกมต่อไปนี้เป็นการให้นักเรียน สร้างคำขึ้นมาเองจากพยัญชนะที่ครูกำหนดให้ จะเป็นอย่างไรนั้น นักเรียนไปอ่านในใบงานแล้วก็ทำส่งคุณครูเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ในเรื่องของไตรยางศ์โดยเฉพาะอักษรสูงและอักษรกลางก็คงจบแต่เพียงเท่านี้ ชั่วโมงหน้าเราจะเรียนเรื่องอักษรต่ำกันนะคะ อย่าลืมนะคะเด็กๆส่งงานทุกชิ้นทุกครั้ง เพราะแต่ละชิ้นแต่ละครั้งนั้น มันเป็นคะแนนระหว่างการเรียนทั้งนั้นเลยนะคะ งานเก่าๆที่นักเรียนยังไม่ส่งก็ต้องนำมาส่งให้ครบนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ